แดดออกแล้วนะ นี่พร้อมลุยแล้วครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมทับโพ สวัสดียามเช้าของวันเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็หนาวหนาวแล้วครับ ไม่ใช่วันนี้ดิ หนาวทุกวันแหละ หนาวหลายวันแล้วครับ เป็นเห็นควันไหมไม่น่าเห็นเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าๆองศานะครับ สิบห้า สิบห้า สิบหก องศาเนาะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวในวันนี้นะครับ ที่จริงก็เกี่ยวหลายวันแล้วนะครับ ที่จริงเกี่ยวข้าวหลายวันแล้ว เกี่ยว สามสี่ วันแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ มันเหลืออีกเพียบเลยเลยนี่ เกี่ยวหลายวันละ แต่ก็เหลืออีกเยอะอยู่ <coughs> ตอนนี้ก็จะไม่กินข้าวนะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวผมมาทำกับข้าวเนาะ แต่ผมจะไปหา เอ่อ ของกิน มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะเนี่ย มันอยู่ฝั่งนู้น แต่ขี้เกียจไปเนี่ยดิ มันมี มันมีน้ำค้างเนาะ มันมีน้ำค้าง น้ำค้าง และมันก็หนาวด้วย นี่ ชมบรรยากาศนาเหลืองๆกับเช้าๆ สิบกว่าองศานะครับ เนี่ยชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก่อนเกี่ยวข้าว แต่ตอนนี้ผมไปหาของกินของทำกับข้าวก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เย็นมาก เย็น มีน้ำค้างเนาะ เช้านี้ อุ๊ย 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 เย็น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  มีอะไรกินบ้าง หึ นี่ ผักบุ้งตายหมดละ นี่ก็ผักบุ้ง นู่นก็ผักบุ้ง เนี่ยครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีผักชีอยู่นะครับ ผักชีก็เก็บกินช่วงนี้แหละ เออ มีผัก มีผัก เก็บผักดีกว่า ผักไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ดู แต่ก็กินได้อยู่ อันนี้ปลูกกินเองนะครับ ปลูกกินช่วงนี้แหละเนี่ย ปลูกกินตอนเกี่ยวข้าวนะครับ ทำไว้ปลูกกิน อู้หนาวเย็น ผักไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ แต่ก็ยังกินได้อยู่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บผักชีต่อนี่เห็นไหมผักชียังมีอยู่นะครับ นี่โอเคเช้านี้ก็ได้ของกินแล้วนะ ว้าว แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าวแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปเก็บถั่วอีกนะครับ มีถั่วอยู่หน้ากระท่อมนะครับ มี มีอยู่นะครับ ผักบุ้งนี่ที่จริงก็ยังกินได้อยู่นะ แต่ว่าไม่อยากกินนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กระท่อมนะครับ นี่ถั่วที่จริงถั่วมัน ถั่วมีเยอะมากเลยนะ ถั่วที่ ที่นู่นนะครับ ที่ไร่ที่นู่นนะขี้เกียจที่เคยไปถ่ายคลิปตอนอะไรหนึ่งวันของทับโพนะครับ ก็ตรงนั้นน่ะถั่วฝักยาวละถั่วไอเนี้ยเยอะมากนะครับ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะครับ แต่ว่ามันก็คล้ายๆแหละ มันเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจไปละ ผมก็เลยมาเก็บเอาหน้าบ้าน หน้ากระท่อมเนี่ยครับนี่ พวกเนี้ยมีอยู่นะครับนี่ มีแต่มันมีไม่ค่อยเยอะแล้วนะ มีเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ก็เรามีผักแล้วเนาะ เราก็ใส่แบบใส่ปนกันไปเล็ก โอเค เดี๋ยวผมเก็บถั่วก่อนนะครับ เพราะมันมีที่นู่นอีกต้นหนึ่งใช่ไหมนั่น เดี๋ยวผมจะเก็บเสร็จแล้วผมจะ ผมจะกินข้าวนะครับ แล้วก็มาเจอกันตอน อ่า ลงนาเกี่ยวข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเกี่ยวข้าวนะครับ โอเคนะครับ แดดออกแล้วนะ นี่พร้อมลุยแล้วครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ ไปกัน ปัง
Nope.
ปัง โอเคสรุปว่าวันนี้ไม่เสร็จนะครับ ไม่เสร็จ แต่ก็เหลืออีกไม่ ไม่เยอะนะครับ ประมาณอีกสัก ถ้ามาเกี่ยวก็อีกวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ที่จริงผมก็ มาเกี่ยวหลายวันแล้วนะครับ ดู นี่ดูข้างหลังผม แล้วก็ดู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 นี่ นี่เกี่ยวหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยขอกลับบ้านนะครับ ที่จริงคืนนี้ว่าจะนอนอีกนะครับ แต่ว่า ไม่ได้อาบน้ำมา หลายวันแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้ววันนี้ก็เลยขอกลับไปอาบน้ำสักหน่อยนะครับ รู้สึกว่า เนื้อตัวเหนียวหมดแล้วนะครับ ก็เลยขอกลับ แล้วพรุ่งนี้ก็มาใหม่ อีก วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งก็น่าจะเสร็จ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าอีกที่หนึ่ง ถ้า อ่า ไม่รีบหรือว่าถ้ายังไงเดี๋ยว จะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะนะครับ อาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปหรือว่าอาจจะ ไม่ได้ไป ถ่ายนะครับถ้า ถ้ารีบหรือว่าถ้า ไม่ว่างจริงๆนะครับ ก็ จริงมันมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ แบตกล้องก็ จะหมดนะครับ ถ้าบางวันไฟไม่มานะครับถ้าไม่มีไฟก็ ผมจะไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็แบตกล้องอะไรก็จะไม่มีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ คง ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายจนเกี่ยวเสร็จนะครับ ขอถ่ายแค่วันนี้วันเดียวนะครับที่จริงว่าจะถ่ายตั้งแต่วันแรกนะครับถ่ายจะถ่ายตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่า ก็เคยลงแล้วคลิปนึงนะครับก็เลยถ่ายแค่ถ่ายให้ดูแค่วันเดียวนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูแค่วันเดียวก็ น่าจะพอเนาะ แล้วก็เดี๋ยว นาอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้อีก ไปถ่ายให้ดูอีกนะครับก็ คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ